ห่วย
โอ้พี่น้อง บ่าวบอยโศกมาแล้วครับ
โอ้ยนี่ดอกนึง
จอดแม่แม่เดี๋ยวแม่แม่
เขาที่ได้ที่แกงก็ไม่ได้
แม่ นี่พี่น้องเห็ดตับเต่าครับเห็ดตับเต่า โอ้มัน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 พี่น้อง
มัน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  มันมัน
มันมันครับมันมันมัน
มันเด็กคนละดอกพี่น้อง้พี่น้องพ่อกันพ่อกัน่
โอ นี เดี๋ยวกันเลยเด้
อืมอืม อืม
โอ้เพียกดอกนึง
อืม
โอ้นี่พี่น้อง
นี่จ้ะเที่ยวมันืเที่ยวมัน
อ ม โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องครับ นี่เดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ คุณยายไพ่เสียงมากแกล้งขาดครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
เมื่อนี้บ่าวบอยกับ คุณยายไพ่ครับมาเลาะเบิงเห็ดครับ
เลาะป่าเพิ่นพามาหาเลาะป่าเลาะเบิ่งเห็ดค่ะ
เลาะเบิงเห็ด ไปแกงครับผมข้าได้พ่อเห็ดไปแกงครับเดี๋ยวถ้าพ่อเห็ดกับสีเอิ้นพี่โฮดินกับพี่โจเพิ่นมาครับผมพี่น้องครับ
ค่ะ
คาโศกคาหมานครับผมกับคุณยายไพ่ครับมามื้อนี้มาสองคนก่อนครับผมแต่ถ้าพ่อเห็ดครับกาสี โทรเอิ้นพี่โฮดินเพิ่นมาครับเราจะได้ฝากติดตามนี้ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า นั่งเศร้ามีแห้งเศร้าก่อน <laughs> เมื่อย
โอ้พี่น้อง บ่าวบอยโศกมาแล้วครับ
โอ้ยนี่ดอกนึง
จอดแม่แม่เดี๋ยวแม่แม่
เขาที่ได้ที่แกงก็ไม่ได้
แม่ นี่พี่น้องเห็ดตับเต่าครับเห็ดตับเต่า โอ้มัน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 พี่น้อง
มัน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  มันมัน
มันมันครับมันมันมัน
มันเด็กคนละดอกพี่น้อง้
โอ มาเบิ่งกับคุณยายไพ่ครับไปเลยครับ
อืมอืมอืม
นี่พี่น้อง นี่นี่พี่น้อง
อืม พี่น้องพี่น้อง
นี
มามาลูกจังคอย
่
พี่น้องพ่อกันพ่อกัน่
นี เดี๋ยวกันเลยเด้อ
อืมอืม อืม เฮ็ดตับเต่าพี่น้อง
พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยว นี่
นี่นี่นี่
โอ้เพียกดอกนึง
อืม
โอ้ นี่พี่น้อง
นี่จ้ะเคี่ยวมันเคี่ยวมันปล่อย
อืม อืม
ได้แล้ว ดูดอกเลยเคี่ยวเคี่ยว
มัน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 ครับผมพี่น้องครับ
เดี๋ยวจะมาใหม่มก
โอ้แกงเส้นน้ำใหม่พอดีเลยครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำปลานี้ครับผม พี่น้องครับเดี๋ยวครับ พี่น้องผมโอ้ส่งมาเนี่ยขนาดครับผมพี่น้อง
อืม
นะครับ เห็ดตับเต่าเห็ดตับเต่าครับ
เก็บได้แล้วบ่
เลยเก็บเลย
เก็บแล้วเนาะฮะฮะฮะ
หากันครับผมพี่น้องครับ
ไปไป
ดอกดอกดำครับผมพี่น้องดอกดำ คุณใจได้สามดอกแล้วครับผมบ่าวบอยได้ดอกเดียว ลุ้นไปน้ำกันครับผม อืมมาอีกแล้วเดี๋ยวดอกนึงครับผมพี่น้องครับ
โอ้ยจะมาตาดีตายเถอะก็ย่างสามเที่ยวละ
อืม นี่ครับ
ไม่ยัง
บ่าวบอยได้สองดอกแล้วครับ เห็ดตับเต่าครับเห็ดตับเต่าเห็ดตับเต่าครับผมพี่น้องนี่ครับ
เรื่องของเชียง
เบิ่งเห็ดคุณยายไผ่ครับพี่น้องผมครับพี่น้อง สามดอกงามๆเลยพี่น้องผม
อืม
นะครับผม มาลุ้นกันนี้ครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้อง บ่บ่อยยางมาน้ำหลองครับ มาซองเบิ่งครับ พ่อดอกนึงครับผมพี่น้อง ดอกนึงตั้งเธอเลยอยู่ครับ นี่น้อง โอ้ย วนวนวนพี่น้องวน โอ้ยดอกเดียวพี่น้อง โอ้พี่น้องครับออกดอกเดียวครับ นี่ครับพี่น้องครับผม สุกมันสุกมันครับผมพี่น้อง นี่เห็ดผึ่งตับเต่าครับ เห็ดผึ่งท่ามครับพี่น้องครับ ครับผมก็ลองดอกงามๆครับผมพี่น้อง นี่ครับ ดอกงามๆเลยครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนี่ครับ นี่พี่น้องมาเบิ่งดอกนี่ครับ คุณยายไฟดอกพอดอกง่ายนะพี่น้อง
มาเบิ่งได้พี่น้องมาเบิ่งได้พี่น้องเฮ็ดเฮ็ดืเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ป ด
โอ้ย
คุณนะครับพี่น้องครับ แม่เดี๋ยวแม่
เฮ็ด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 พี่น้องเฮ็ด
โอ
เฮ็ดตับเต่า
้ เห็ดเพิงเห็ดเพิงครับ
อืม
เก็บเก็บเก็บแม่เก็บ
เก็บได้เลยแม่นบ่
เก็บเลย
โอ้ยมันแน่นแท้ โอ้ยแน่นขนาด ผู้น่ะโอ้ยเพิ่นฝังเลิกเดียวผู้น่ะมันค่ะ
อุ้ย เนี่ยเอานี่ออกไงนี่เอานี่ออกเออ ใส่โซ่สิ
นี่แน่
อะไรมาเนี่ยทีละ
อืม โซ่สั่น
นี่ <laughs> ได้ละครับได้แล้วมาแล้วมาแล้วครับ
อืมนั่นแหละหาหาหาอีกเอ้ยกินแล้ว ปากกาเอะเอะไม้ตีเดี๋ยว
โอ้คุณได้ยายไทยก็มันดอกง่ายใช่
เออหาเบิ่งน้ำมันละ
ว่าบอยเห็นดอกนึงอยู่นี่ครับ
ได้ละ เอ้ยเขาเหยียบ
ดอกน้อยๆนึงพี่น้องโอ้ยบ่หมานซ้ำยายไผ่เลยพี่น้องผมพุ่นนะ
เอ้ย
โอ
เดี๋ยว้กินน้ำกันคำหนึ่ง ข้านเอาเด้อพี่น้องมันดำที่ต้นใหม่หลาย ใบใหม่มันหลาย
อืม ตอนแรกผมไปเห็นเมียเจียววะ ก็ยังหลบมากก็จังเหลียวเหลียวมาหากระตายเพราะว่าเทียนนั้นเอานี่หยิบเอา
เออ ตาบังไว้ เขาก็ย่างเหยียบมานี่เขา
ตอนแรกผม ตอนแรกผมไปเห็นคอยกำลังสิก้มเอากระตาผมจุก
เขาก็มาถ่วงไปไปอันอันที่ส่วน
เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับผม
ส่วนแต่เขา
ครับผมพี่น้องครับ คุณยายไพ่พออีกแล้วครับผมพี่น้อง ใช่ล่ะ
นี่เขาเชี่ยไม่ตองนี่สิ
นี่พี่น้องผม
มันอยู่จังสีเขาก็เชี่ยไม่ตองเล่นที่ซื่
โอ้พี่น้องครับ
อืม
โอ้
เชี่ยไม่ตองอ่ะ อืมนี่
นะครับผม โอ้คุณนี่คุณยายไพ่ก็หมานแท้
งอนสิ ประมาณจะได้ของเคลียร์เหรียญเคลียร์
บู๊ เพิ่นมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง
เคลียร์ไปเคลียร์มา
ใช่ไหม คุณน่ะโอ
ดอกที่สองเด้อพี่น้องอยู่หมองนี่
้ ไหนไหนไหนโซซิ โอ้คุณยายไพ่หมันครับผมพี่น้อง
สวยเคลียร์บางบางกันสิที่ไหนเคลียร์บางนี่ หาโมมันเกิด
ปะโทปะโทปะโท
แต่ว่าเห็นดอกเขาก็เคลียร์เขาเคลียร์บางที่
มันลุ้นกันอีกครับผมพี่น้องครับ โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องครับ นี่ดอกหนึ่ง แม่ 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 เห็นดอกหนึ่ง ครับผมพี่น้อง โอ้ย งามงามครับ นี่ โอ้ my god นี่นี่พี่น้อง โอ้นี่ไงอีกดอกหนึ่งครับผมพี่น้องครับ นี่ สองดอก นี่พี่น้อง
ดอกไงบ่
ดอกงามงามแม่
ใช่ใช่ใช่ให้เบิ่งแม่เอ
ดอกบ่ให้ญ่ดอกแต่ว่างามงามพอดีพอดีล่ะ
ย มาดอกงามแม่มันแท้
คุณน่ะ เนาะ
เออโอ้ย อืออืออือเออเออมึง
ดอกงามเลย
นี่ไปหาไป
อุ้ยขนชิงลุก
เออ
บ่คิดว่าสิพ่อครับผมพี่น้อง
โอ้ยตัวสิเห็น
บ่คิดว่าสิได้กินเห็ดน้ำเพิ่นครับ
อืม
โอ้แม่นี่ดอกนึงแม่
เฮ้ย
นี่
เอ้ย
สองดอกคุณสองดอก
โอ้ย จะมาตาดีตายมันแท้ ฮะ
นี่นี่นี่พี่น้อง
โอ
นี้
ยจะมาตาดีเถอะลูก
่
ตาเหียยังตาอีกตา ตาดีเอากดเอา
จะดอกน้อยๆขั้นดอกแค่สิหายอยู่
เออขันดอกแม่มันจังสิเห็น อันนี้คนผู้น้อยหาบ่เห็น
คุณพี่น้อง ดอกนึงครับ
หาบ่เห็นงามคนนั่งสิเขาเห็น
งามครับผม
เออมันบอกหอยมันหาบ่เห็นหรอก หามันอีกหามันไปไปไป หามันไปหามันไป
โอ้ มัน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 ครับพี่น้องครับมาเก็บเห็ดน้ำบาวบอยกับคุณยายไพเด้อครับผมพี่น้องครับ
หาน้ำกันหากับแม่หากินกันกัน
เมื่อนี้ครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ โอ้โศกมันโศกมันครับผม ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยกับคุณยายไพนี่ด้วยครับ มีหนึ่งพี่ห้อยดินไปเฮ็ดธุระครับก็ได้มากครับโทรไปบอกพี่ห้อยดินพี่ห้อยดินแหล่ตายอยู่ครับผม โทรไปบอกพี่ห้อยดินว่าพ่อเฮ็ดเพิงว่าสั่งครับพ่อเฮ็ดเพิงท่ามเฮ็ดตับเต้าว่าสั่งแหล่ตายอยู่ครับผมพี่น้องเพิ่นไปธุระครับ มันอยากมากครับดินตายอยู่
เจ้ากระทางแขนหาม
เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันอีกครับผมตาย อู้พี่น้องครับผมมาพออีกแล้วครับผมเห็ดเผิงท่ามครับ พี่ครับคุณยายไพ่พอครับ
นี่ดอกนึงค่ะพี่น้อง
แม่เก็บเลยคุณแม่
เก็บเลยเนาะ
เบลอเบลอเก็บเลยครับ
สองดอกนี่
นี่ครับดอกนึงให้คุณยายไพ่เป็นเก็บครับ มาเบิ่งทางนี้อีกสามดอกครับผมพี่น้อง สามดอกครับ นี่พี่น้อง
หน่อยตรงนี้เด้อ
นี่แม่ผมเห็นดอกนี้เด้
นั่นเด้
แม่เห็นสองดอกนี่เห็นบ่
เออดอกมันก็บ่เห็นมันบางเด้เขาบ่ได้แนมปานนั่นเด้ เก็บเอาลูกเก็บเอาแบ่งกันกินแบ่ง
โอ้ยเห็ดเขียก็มีพี่น้องเห็ดเขีย
เห็ดเขียอยู่หันน่ะเขาเห็นเห็ดเขีย
นี่ดีดอกนึง
เลยแยกมาเบิ่ง
โอ้ยพี่น้อง ดอกงามๆพี่น้องผมตาสอนครับครับ นะครับผม
เก็บเอาเก็บเอาหากินหากินหา
ขาออก โอ้คือมาออกจุ่มแบบนี้คือเนาะ
เออ
ขั้นออกแบบนี้ ออกแบบนี้ จังดีเนาะมันจังได้เกี่ยวน้ำกันเนาะ
เอามันก็ยังสิได้กินไหวอยู่เนาะ
แม่อันนี้ออกมองละดอกครับ
มันละดอกนี่เหลืออยู่เด้
อ่าครับผมมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วพี่น้อง มามาครับผม แม่นบ่แม่ โอ้ยตื่นเจ้าตื่นเจ้า เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันอีกครับผม ป้าบอย พ่อเฮ็ดเผิงท่ามครับบันนี้กะโทรเอิ่นพี่ห้อยดินมาครับผม
มาหอดครับบ่าวดินไปธุระครับผม
หลังจากไปธุระเพิ่นฝ่าวมาครับ
อดใจบ่ได้พี่น้องครับต้องมาหาครับฝากรุ่นนี้เด้อพี่น้องเด้อไปรุ่นน้ำกันฟังคุณครับ
ฝ่าวมาไปหายใจบ่บุญ
บ่หายใจ
ไอ้ไอ้ปล่อยไว้ ใจเพิ่นสิขาด ได้กับพวกกับครับต้องหับต้อง
ใหญ่ใช่
ต้องหับต้อง
เพิ่นพี่โจครับพี่โจกำลังลงมาครับ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับผมพี่น้องครับ บ่บ่อยมันพอเห็ดดอกนึงอยู่นี่ครับ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ นี่ดีครับผมเห็ดผึ่งท่ามครับผมพี่น้อง นี่ ทายแล้ววู้เฮงงามพอนี่ อู้คุณยายไพ่เฮงงามพี่น้องผม ตาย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 โอ้บ่น่าเห็นดอกนี้ก่อนเนาะหมดเลย <laughs> แม่ ถอยถอยปาด
ดอกไม้ด้านนี้เด้อ
แม่แม่แม่ แม่
โอ้ยสองดอกติดกันสามดอกติดกันนี่พี่น้อง
ใส่บ้าง
นี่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 พี่น้องมันแฝดมันแฝด
อืมงามๆเลยครับ มาพี่น้อง คุณยายไพ่เก็บ
เก็บได้หรือบ่
เก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ยนี่ดอก
เฮ้ยงามงามอุ้ยงามแห้งเด็ดขาไปไม่เด็ดขาไป โอ้ยพี่น้องมันมันครับผม รดน้ำกันอีกครับ พี่น้องครับ มาบ่อยมาพอเห็ดถึง อีกดอกหนึงแล้วครับผมงามๆครับผมเห็ดผึ่งท่ามครับผมพี่น้อง โอ้พี่น้องเลย
เฮ้ยถอยได้แล้วดอกบักงามงามงาม
นี่
ถอยได้ดอกงามคือหยัง
โอ้บ่งามซ้ำคุณยายดอกคุณยายได้ดอกงามอยู่ นี่เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกครับพี่น้องผมครับ น้ำปลาครับผมพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้องดอกหนึงครับ โอ้ ดอกน้อยดอกน้อยครับดอกนี้ดอกงามครับ นี่นี่น้อยแข็งๆครับผมพี่น้อง นี่ หันมาพ่อพอดีครับผมพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันอีกครับ ครับผมพี่น้อง บ่ปล่อยเหลือมาว่ามันดอกเห็ดอยู่ครับ น้ำกันครับผม โอ้แม่นอีหลีพี่น้อง นี่โอ้ ดอกเห็ดดอกเห็ดครับ นะครับพี่น้องครับ เห็ดเพิงถ้ำครับเห็ดเพิงถ้ำเห็ดเพิงตับเต่าครับพี่น้องครับ ดอกงามๆเลยครับผม ครับ บ่าวบอยกับคุณยายไพ่ไปน้ำกันครับ พี่เฮดินกับ พี่โจเพิ่นกับไปน้ำกันครับผมพี่น้อง กับว่าไกลกันหรอกครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวติดตามกันครับขอบคุณพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยนี่ด้วยครับ
คนเพิ่นได้ก่อนอ่ะเด้เฮามาทีหลังเพิ่นก็เลยให้เฮาได้
ครับผมมาสรุปผลงานครับ
กันยังบ้าบอก
หลังจาก
กับ
เอิ้นพี่โจพี่ห้อยดินครับมา
ครับผม
มาเก็บเห็ดน้ำกันครับหลังจากบ่าวบอยกับคุณยายไพ่พ่อเห็ดเฟืองท่ามครับ
พี่น้อง
นี่พี่น้องอันนี้ของบ่าวบอยครับ ผมพี่น้อง นี่ของของพี่โจกับพี่ห้อยดินครับนี่ครับ มาทีหลังดังกลัวครับพี่น้อง
ได้ได้อยู่ครับมาบ่โดนครับ แม่พี่น้อง
บางกลัว
มาทีหลังดังกลัว
มื้ออื่นยังสิมาใหม่ครับ
อันนี้ของคุณยายไพ่ครับ
อ่ะกินนะ
คุณยายไพ่ก็ได้ดอกงามงามพี่น้องมีแต่ดอกแข็งๆนะครับผม
คันมันดอกใหญ่นี่เต็มกระตาเลยนี่
สุดยอดสุดยอดครับผมมื้อนี้
โอ้ยบ่บายแล้ว
อืมคันมันดอกใหญ่
มื้อนี้โศกหมานอยู่ครับผมพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณเอฟซีครับทุกหม่องทุกบอลครับที่เป็นกำลังใจให้บ่าว
อย่าไปกระโขกอันนี้ได้เฮ็ดแต่ละ
ครับผม
บอย แดนดินที่ได้สารครับผม อ่าพี่ห้อยดินที่ได้สารครับผมมื้อนี้
ขอบคุณหลายๆครับ
อ่ามาหาอยากหากินตามวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาแบบนี้นะครับผม
เดี๋ยว
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหากชอบคลิป การเป็นอยู่นะครับวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮานะครับ
ดอก
มื้อนี้กับพี่ห้อยดินพี่โจแล้วก็คุณยายไพ่เสือมากระแรงขาดนะครับกับ
ครับ
มาพ่อเห็ดกับพากันได้มาหาเห็ดครับผมพี่น้อง
สี่หัน
สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็เสียไว้สักนี้ก่อนนะครับผมพี่น้องพบพอกันคลิปหน้าอีพีหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
พี่น้อง
พี่น้อง
หน่อยอยู่ว่าแต่ไปเบิดได้บ่อื่นออมออมน้องเข้า ออมน้องเข้า
ไป
แดงที่เราถึงมาใส่มันออกที่มันแดง มันมางามแถวไทยเนาะ ต้นอะไรเนาะ แซ่บดิ พักยังก็เฮ้ยนี่สิกินกับปนนี่ไหม อืม แซ่บดินี่
โอ้โหมันเกิดยาว มันจะใส่บ่
จะใต้หลายเด้
จะใส่นี่บ่จ๊ะ หาใส่กระตานี่ก็ออกเบิดเลย เล็กหน่อยบ่มีบ่ ฝนตกก็คือสิบ่